สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ คลิปความรู้พื้นฐานนะครับของHappy Meal Trading Club นะครับในคอร์ส Basic Forex นะครับผม ก็วันนี้นะครับก็จะเป็น ตอนที่2นะครับสำหรับเรื่องของคำศัพท์พื้นฐานในตลาด Global Market นะครับผม ก็คลิปแรกนะครับก็จะเป็นเรื่อง เกี่ยวกับทางโบรกเกอร์กับบัญชีเนาะ วันนี้ก็มาไล่ต่อไปนะครับ ชุด คำถัดไปนะครับก็คือ leverage นะครับ leverage นะครับถ้าแปลตรงตัวนะครับก็คืออัตราส่วนทดเนาะแต่ว่าในเชิงของการเทรดนะครับมันคือพลังซื้อหรือ buying power นะครับที่โบรกเกอร์ให้กับเรานั่นเองนะครับLeverage นะครับก็ถ้าจะให้อธิบายก็คือเหมือนกับว่า ในอัตรา leverage ที่โบรกเกอร์ให้นะครับเช่น1ต่อ 2,000 อย่างนี้นะครับ แสดงว่าเงิน 1 USD ของเรานะครับสามารถเอาไปซื้อของนะครับซื้อสัญญาในมูลค่า 2,000 USD ได้นะครับ ส่วนการใช้ยังไงนะครับเดี๋ยว แนะนำว่าไปเรียนในคอร์สของ Basic Course นะครับตัวที่เป็น เนื้อหาของBasic Forex นะครับจะมีการอธิบายเรื่องของ leverage แล้วก็การใช้งาน leverage เบื้องต้นนะครับให้ เข้าใจเนาะ เป็นการอธิบายโดยวิธีการใช้งานนะครับที่ถูกวิธีให้เข้าใจนะครับผมก็ เอาง่ายๆก่อนครับ leverage คืออัตราส่วนทดทำให้เราสามารถซื้อ สัญญาได้มากขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับเงินที่เรามีในกระเป๋าณปัจจุบันนะครับ ถัดมาครับ margin กับ margin level นะครับก็ เป็นส่วนสำคัญนะครับ margin นะครับจะเกิดจาก leverage นะครับ margin คือเงินประกันที่เราจำเป็นจะต้องใช้นะครับในการเปิดออเดอร์นะครับผม พอเราเปิดออเดอร์ไปแล้วนะครับเราจะถูกเก็บ เงินประกันนะครับ เป็นจำนวนหนึ่งนะครับ ซึ่งคนมักจะเอาไปเคลมนะครับว่าเราสามารถที่จะ ซื้อนะครับ อะไรก็ตามใน Forex นะครับด้วยการเก็งกำไรด้วยเงินจำนวนแค่นี้ สามารถซื้อ สินค้าได้จำนวนเท่านั้นเท่านี้เท่าโน้นนะครับ จริงๆแล้ว มันซื้อได้จริงๆแต่ มันต้องดูเรื่องความเสี่ยงด้วยว่าซื้อแล้วมันเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยนะครับ อย่างเช่นเขาบอกว่าซื้อของราคา10,000นะครับในจำนวนเงินแค่100เดียวนะครับก็คือไอ้เงิน100เดียวตรงนั้นน่ะมันคือเงินประกันเฉยๆนะครับ ถ้าคุณจะซื้อจริงๆนะครับ ซื้อได้แต่ ราคาวิ่งผิดทางไปนิดเดียวนะครับก็อาจจะล้างพอร์ตได้นั่นเองนะครับผม ก็ margin นะครับก็คือเงินประกันใช้ในการเปิดออเดอร์นะครับ ใช้เท่าไหร่คำนวณได้นะครับถ้าคำนวณเป็นด้วยยิ่งดีนะครับ ถัดมาครับ margin level หรือเปอร์เซ็นต์ margin นะครับ เวลาเราเทรดมีออเดอร์ปุ๊บ เราจะเห็นตัวเปอร์เซ็นต์ margin หรือ margin level ตรงนี้นะครับ ตัว margin level นะครับ ก็จะมีความสำคัญคือเป็นตัวบ่งบอกสุขภาพของพอร์ต นะครับ ว่ามีสุขภาพดีไม่ดียังไงนะmargin level เนี่ยถูกคำนวณมาจาก equity หารด้วย margin นะครับ ยิ่ง margin โตนะครับmargin level จะยิ่งต่ำ นะครับ ยิ่ง margin มากนะครับ ตัว margin level จะยิ่งต่ำนะครับ ก็ ในส่วนของการคำนวณนะครับ ก็เดี๋ยว สำหรับคนที่เรียนตัว Basic Forex นะครับ ก็จะได้เข้าใจโดยละเอียดนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับผม ถัดมาครับ stop out level นะครับ stop out level เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่อยากรู้จักนะครับ เพราะว่ามันคือจุดล้างพอร์ตนะครับ ถ้า ตัวเปอร์เซ็นต์ margin นะครับ มันลงมาถึงเลเวลที่โบรกเกอร์กำหนดไว้นะครับ ก็คือ อย่างโบรกเกอร์ที่ผมยกตัวอย่างไว้นะครับ ก็คือ GMI Market เนี้ย เขาระบุไว้ในตัว customer agreement นะครับว่า stop out level อยู่ที่ 30%นะครับ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่พอร์ตของเรานะครับ มีเปอร์เซ็นต์ margin อยู่ต่ำกว่า 30%นะครับ เราก็จะถูกบังคับปิดออเดอร์นั่นเองนะครับ ตัว stop out level นะครับ ก็ ต้องบอกว่า ถ้าเรา ใช้ leverage ยิ่งต่ำเท่าไหร่นะครับ margin ที่สูงมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ stop out level เป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม แต่จำนวนเงินที่จะถูก stop out นะครับ ยิ่งสูงขึ้นไปนะครับ ตรงนี้เดี๋ยว ไปดูในเรื่องของการคำนวณนะครับ แล้วจะเข้าใจเห็นภาพ รู้แค่ว่า stop out คือจุดที่ เรา อยากหลีกเลี่ยง อยากให้ราคาวิ่งไปไม่ถึงนะครับ เงินวิ่งไปไม่ถึงนะครับ ราคาผิดทางวิ่งและทำให้เงินวิ่งไปไม่ถึง โอเค ถัดมาครับคำว่า lot นะครับ lot ก็คือ lot size หรือขนาดการซื้อขายนะครับของเรานั่นเองนะครับlot ต้องเอาไปเปรียบเทียบกับ contract size นะครับ ถ้า1หลอดนะครับ ถ้าเราเปิดออเดอร์ขนาด1หลอดนะ ก็คือ เท่ากับซื้อ 1 standard contract size นะครับ หลอดเนี่ยสามารถเริ่มเปิดได้ตั้งแต่ 0.01 หลอด นะครับ ไปจนถึง maximum เนี่ยก็แล้วแต่โบรกเกอร์นะครับ ว่าจะกำหนด ว่าเปิดหลอดได้กี่หลอดเท่าไหร่ยังไงนะครับ แต่ว่า minimum นะครับก็คือ 0.01 หลอด แล้วก็เป็น step ไปเรื่อยๆนะครับ แต่สำหรับบางบัญชีนะครับ ก็อาจจะถูกกำหนดว่าต้องเปิดขั้นต่ำ 0.1 หลอดก็มีนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าโบรกเกอร์กำหนดยังไงนะครับ แต่ตัวหลอดอย่างที่บอกก็คือเป็นการเปรียบเทียบกับ contract size นะครับว่า ซื้อครั้งละกี่ contract size นะครับ ถ้ายกตัวอย่างให้เห็นชัดเจนก็คือเหมือนกับเราซื้อหุ้น200 หุ้นอย่างเงี้ยก็คือถ้าเทียบกับ forex ก็คือซื้อ2หลอดนะครับ ถ้า forex นะครับก็ซื้อ 1หลอตก็คือซื้อแสน unit ของ base currency เนาะ ถ้าซื้อ 0.1 หลอตก็คือ 10,000 unit ของ base currency นะครับ ตัวหลอตตรงนี้นะครับ มีความสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่ามันจะเอาไปใช้คำนวณกำไรขาดทุนนะครับ ยิ่งราคา เปิดราคาปิดห่างกันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เอาไปคูณกับหลอตนะครับ ก็จะออกมาเป็นในส่วนของกำไรหรือขาดทุนนั่นเองนะครับผม โอเค คำถัดไปนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นคำสุดท้ายของ สไลด์นี้นะครับ ก็คือ pip pip เติม s point แล้วก็ pip value นะครับผม pip นะครับ pip pip นะครับ ไม่มี s นะ ตัวนี้เนี่ยเป็นการ บอกนะครับว่าเราให้ความสนใจกับ ตำแหน่ง ราคาไหนนะครับ pip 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 ย่อมาจาก price interest point นะครับ ก็คือจุดราคาที่เราให้ความสนใจนะครับ ตัว pip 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 นะ เป็นการบอกเฉยๆนะว่า หลักไหนที่เราสนใจนะครับ แต่ว่าไม่ได้บอกว่า หลัก ตัวหลักนั้นเนี่ยอยู่ตำ ไม่ใช่เป็นการเรียกตำแหน่งว่างั้นเถอะนะครับ เรียกตำแหน่งของหลัก นะครับ ถ้าเป็นตัวเรียกตำแหน่งของหลักนะครับ จะเป็น pip เติม s นะครับ อันนี้ต้องเล่าถึงในสมัยก่อนนะครับว่า เวลาการ quote ราคาของโบรกเกอร์เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นทศนิยม 4 หลักนะครับ ราคาที่มันเริ่มวิ่งเนี่ย ที่เขาเริ่มสนใจในตอนนั้นน่ะมันก็คือหลักที่ 4 ของทศนิยมนะครับเขาก็เรียกตำแหน่งหลักนั้นน่ะว่า pip เติม s เพราะว่ามันจะขยับราคามันจะขยับใช่ไหมขยับไปกี่ pip ก็เป็นพหูพจน์เนาะก็เรียกตำแหน่งนั้นว่า pip สูงหลักที่ถัดขึ้นมาก็เป็น 10 pip 100 pip 1,000 pip ไปเรื่อยๆเนาะ ก็ใช้มาจนกระทั่งนะครับโบรกเกอร์เพิ่ม หลักหลังทศนิยมเพิ่มมาจาก 4 เป็น 5 นะครับ ทีนี้ปัญหามันก็คือว่าแล้วหลักที่ 5 เป็น ตำแหน่งที่เราสนใจณปัจจุบันคือ PIP pip price interest point ในปัจจุบันนะครับ แต่เราเรียก pip เรียกตามหลักไม่ได้แล้ว เพราะว่า pip มันคือหลักที่ 4 ไปแล้วใช่ไหมเขาก็เลย กำหนดหลักที่ 4 ว่า pip PIPS PIP S pip นะครับ แล้วตำแหน่งที่ 5 เรียกว่า point นะครับ หรือว่า pipette นะครับ หรือ 0.xxx pip นะครับ ก็ การเรียกตำแหน่งกับตัวตำแหน่งนะครับ ไม่ตรงกันละใช่ไหมทีนี้มันก็เลยมีปัญหาว่า pip value นะครับ หรือว่ามูลค่าของการขยับของราคาที่เราสนใจเนี่ย มันเลยมี 2 ค่านะครับ ขึ้นอยู่กับว่า คนที่เขาอ้างอิงเนี่ยเขาอ้างอิงคำว่า pip ตำแหน่งไหนนะครับ pip value อันแรกนะครับ นับจากตำแหน่ง point นะครับ ถ้าเทรดคู่เงินสกุลที่เงิน quote currency หรือเงินตัวหลังเนี่ยตรงกับเงินในพอร์ตเรานะครับ pip value เท่ากับ1นะครับ ถ้าตำแหน่งที่ 5 นะ pip value เท่ากับ 1 แต่ถ้านะครับ เขามองที่ตำแหน่ง pip PIPS pip นะครับตำแหน่งที่ 4 นะ เป็นการนับ pip value แบบสมัยก่อนนะครับ1 pip เท่ากับ 10 USD นะครับ ตรงนี้เนี่ยใน บทเรียนนะครับ Forex Basic Forex นะครับ ก็จะมีโชว์ให้ดูนะครับ การเรียก pip value เท่ากับ 1 หรือเท่ากับ 10 นะครับ ไม่ผิดขึ้นอยู่กับว่าเขาดูตำแหน่ง pip ตำแหน่งไหนนะครับ pip ตามความหมายก็คือดูตำแหน่ง point นะครับ pip ตาม หลัก ของทศนิยมนะครับ ก็ดูตามหลัก pip PIPS เนาะก็เท่ากับ 10 นั่นเองนะครับผม ก็วันนี้นะครับก็ อธิบายคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็ ยังไงก็ฝากกด like กดแชร์กด Subscribe นะครับ ช่อง YouTube Happy Meal Trading Club ด้วยนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นมีประโยชน์นะครับ ก็จะเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปต่อไปนะครับผม ก็คิดว่าได้เวลาสมควรนะครับ ก็ คลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ